สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีนึ่งข้าวเหนียวดอกอัญชันในหม้อหุงข้าวมาฝากค่ะ สูตรนี้จะมีความนุ่มข้ามคืนเลยนะคะสำหรับปริมาณก็เหมาะที่จะทาน 2-3 คน ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามมาดามเจนด้วยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้ข้าวเหนียวครึ่งกิโล ล้างน้ำทำความสะอาดจากนั้นก็แช่น้ำไว้ 6-8 ชั่วโมง และอันนี้เราได้แช่น้ำไว้แล้วข้ามคืน ต่อไปมาต้มดอกอัญชันกันค่ะ ใช้น้ำสะอาด 1 ลิตร ใส่ดอกอัญชันแห้งที่ล้างน้ำแล้วลงไปสัก1กำมือ ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอม ต้มในน้ำเดือดประมาณ 10 นาทีนะคะ สีเขาจะออกมาเป็นสีน้ำเงินเลยค่ะ พอต้มครบเวลาแล้วนำมากรองใส่ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้ เทลงไปตอนร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะแช่น้ำร้อนไว้แบบนี้ 20 นาทีค่ะ และอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ข้าวเหนียวนุ่มค่ะ ซึ่งน้ำดอกอัญชันร้อนๆก็จะซึมเข้าไปในข้าวเหนียว นอกจากเราจะได้สีสวยๆของดอกอัญชันแล้ว เรายังได้ประโยชน์จากดอกอัญชันอีกด้วยค่ะ ในดอกอัญชันมีสารแอนโทไซยานิน ที่จะช่วยบำรุงสายตา เพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น หลังจากที่เราแช่ได้ครบเวลาแล้วก็จะได้ข้าวสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เทน้ำอัญชันออกจากนั้นใส่ภาชนะที่จะนึ่ง อันนี้ก็เป็นหวดเล็กๆสำหรับนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวนะคะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ไม่ยากเลยค่ะ และมาพร้อมถุงตะข่ายแบบนี้สำหรับขนาดอันนี้จะอยู่ที่ขนาด 7 นิ้วนะคะ พอเทน้ำดอกอัญชันออกแล้ว ก็นำข้าวเหนียวมาใส่ได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวครึ่งกิโลก็จะใส่พอดีหวดเลยนะคะ จากนั้นเราก็คลุมผ้าไว้ แล้วนำไปใส่ในหม้อหุงข้าวค่ะ ลักษณะของหวดจะมีฐานแบบนี้ เราจะใส่น้ำประมาณครึ่งฐานนะคะ กะปริมาณใส่น้ำลงไปในหม้อหุงข้าวประมาณนี้ค่ะ แล้ววางข้าวเหนียวลงไปจากนั้นก็ปิดฝาค่ะ เราจะนึ่งแบบนี้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ อย่าลืมกดปุ่มคุกด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ดูว่าข้าวเหนียวสุกหรือยัง ถ้าสุกทั่วถึงแล้วก็ยกลงจากหม้อได้เลยค่ะ เรานึ่งปริมาณน้อยแบบนี้ การสุกก็ทั่วถึงนะคะ ไม่จำเป็นต้องกลับด้านค่ะ ยกลงจากหม้อแล้วใช้ทัพพีคนให้ความร้อนลดลงก่อนนะคะ การนึ่งข้าวเหนียวดอกอัญชันโดยใช้หม้อหุงข้าวทำไม่ยากเลยนะคะ สูตรนี้ก็จะมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ เก็บไว้ข้ามคืนก็ยังนุ่มอยู่นะคะ อย่าลืมลองไปทำดูค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ